หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปในบ้านนะครับ เขาก็ได้พบว่ามีตู้เย็นตู้หนึ่งที่ปิดอยู่ ทันทีที่เขาเปิดตู้เย็นออกมานะครับ ก็พบกับร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ยัดไว้ในตู้เย็น สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Loop รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปฟังเรื่องราวน่ากลัว ลึกลับสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบ แล้วนะครับ ที่เราได้มาคุยกัน พบกับผมอีกครั้งนะครับ เค นะฮะเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังในวันนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่ถ้าย้อนกลับไปประมาณ สิบ กว่าปีก่อน ผมคิดว่าทุกท่านก็คงรู้จักกันดีนะครับ เพราะมันโด่งดังถึงกับขั้นมีบริษัททำหนังบริษัทหนึ่งนะครับ ได้หยิบยกไปทำเป็นภาพยนตร์ใหญ่ จนกลายเป็นไวรัล กลายเป็นกระแสโด่งดังกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง นั่นก็คือเรื่องราวของลัดดาแลนด์นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงความน่ากลัวนะครับ ต่างๆนานาที่ผมได้รับฟังได้ยินมา รวมถึงประวัติที่แท้จริงของลัดดาแลนด์ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วก็เข้าไปรับฟังพร้อมกันในรายการได้เลยฮะถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง เราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะ ที่เราจะคิดถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าลัดดาแลนด์ ลัดดาแลนด์นี่โด่งดังถึงขั้นบริษัท จี ที เอช นะครับ ได้นำไปทำเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว จนกลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่มีผู้คนมากมาย ได้เข้าไปล่าท้าผีในลัดดาแลนด์ในสถานที่จริง ลัดดาแลนด์นะครับ มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสถานที่รกร้างมีความน่ากลัวในตัวของมันเองจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปฟังความจริงของเรื่องนี้ในวันนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดถึงเรื่องข้อเท็จจริงของลัดดาแลนด์นะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาเรื่องราวตำนานสยองขวัญต่างๆ ของลัดดาแลนด์นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาเล่าให้กับทุกท่านฟัง ลัดดาแลนด์มันตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นั่นก็คือจังหวัดที่ผมอยู่นี่เองนะครับ ผมลองขับรถไปดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าลัดดาแลนด์ปัจจุบันเป็นยังไง สรุปก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มันกลายเป็นที่รกร้างนะครับ แล้วก็มีรั้วกั้นไว้อยู่นะครับ เขาจะไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปถ่ายทำอะไรเลยนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าอยากจะเข้าไปถ่ายทำจริงๆ ก็อาจจะต้องติดต่อบุคลากรที่เป็นเจ้าของที่อีกทีนึงนะฮะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเราก็จะทำได้แต่เพียงแค่จินตนาการถึงภาพภายในนะครับว่ามันเป็นยังไง เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าเลยก็แล้วกันนะครับในตำนานนะกล่าวไว้ว่าในบริเวณทางเข้าของลัดดาแลนด์นะครับในบริเวณขวามือ จะมีต้นไทรต้นใหญ่มากๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับซึ่งจะแผ่กิ่งก้านสาขาจนบริเวณนั้นดูทึบดูมืดไปหมด ต้นไทรต้นนี้มีตำนานมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา รวมถึงประวัติอะไรหลายๆอย่างที่มีคนพิมพ์ไว้ในพันทิปนะฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับสถานที่ที่ลัดดาแลนด์ตั้งอยู่เขาเรียกว่าเส้นคันคลองนะครับหลายๆคนถ้าเป็นคนเชียงใหม่ก็คงทราบดีว่าเส้นคันคลองนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงตอนนี้มันค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับมันไฟสองทางมันไม่สว่างอะไรมากมายนะครับจึงทำให้บ่อยครั้งนะครับที่มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคือการปล้นบางครั้งก็มีการฆ่ากันเกิดขึ้นในอดีตนะครับซึ่งหลังจากผู้ก่อเหตุที่ฆ่าคนแล้วหรือว่าปล้นคนแล้วไม่รู้ว่าจะเอาศพที่ตัวเองฆ่าไปทิ้งไว้ไหนนะครับหลายๆครั้งนะครับก็จะมีการอำพรางคดีโดยการลากศพนะครับที่เขาได้ทำการฆ่าเอาไปทิ้งไว้ใต้ต้นไทรในหมู่บ้านลัดดาแลนด์ซึ่งบริเวณตรงนั้นเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งหลายครามากจนได้ข่าวว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาเวลากลางคืนหรือว่าขับรถยนต์ผ่านบางทีก็จะเห็นคนเดินตัดหน้าบ้างในบริเวณของต้นไทรนะครับบางทีก็จะเห็นคนเดินตัดหน้าบางทีก็จะเห็นคนนั่งเล่นอะไรอยู่ใต้ต้นไทรหรือที่หนักเข้าหนักเข้านะครับบางทีแหงนหน้ามองต้นไทร ในเวลาคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหรือพระจันทร์สว่างนะครับก็จะเจอผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างนะครับนั่งอยู่เต็มต้นไทรไปหมดนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่เป็นที่พูดถึงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะโด่งดังของต้นไทรต้นนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งนะครับที่เขารักกันมานานมากๆนะครับแต่ด้วยความที่พ่อกับแม่ของพวกเขาทั้งสองไม่เห็นด้วยนะครับที่พวกเขารักกัน พวกเขาก็เลยตัดสินใจนะครับชวนกันมาแขวนคอตาย คู่กันเลยนะครับในบริเวณต้นไทรแห่งนี้ทำให้วันดีคืนดีหรือว่าวันพระวันโกนนะครับถ้าใครได้มีโอกาสขับรถผ่านมาเส้นทางนี้นะครับและมองไปยังต้นไทรในวันนั้น บางทีก็จะเห็นผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งนะครับได้ทำการแขวนคอตายอยู่ข้างกันแล้วก็ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่บริเวณนั้นจนเป็นที่เลื่องลือกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับและอีกเรื่องราวหนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่ามะขิน มาขินเป็นผู้หญิงต่างด้าวคนหนึ่งที่ได้เข้ามาทำงานในหมู่บ้านลัดดาแลนด์นะครับ ซึ่งนายจ้างของเธอได้เป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งละกัน ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เขาไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ทำให้มะขินต้องเข้ามาดูแลบ้านของนายจ้างท่านนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของมะขินก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ รดน้ำต้นไม้ดูแลความเรียบร้อยนะครับ หลายๆอย่าง จนมาถึงวันหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนปกติก็จะเห็นมะขินทำงานอยู่ในบริเวณบ้านในทุกๆวันนะครับ อยู่เฉยๆมะขินก็หายไปครับ หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกคนก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่ามะขินเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆที่เป็นแรงงานคนหนึ่ง พอหายไปนานๆเข้านะครับ ก็มีคนพบเจอมะขินนะครับ ออกมาทำงานบ้านตามปกตินะครับ ซึ่งทำให้ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรแปลกไปนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ไม่นานมากหลังจากนั้นนะครับ ก็มีการแจ้งเหตุนะครับ ว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรงในบริเวณนั้น ซึ่งไม่สามารถที่จะหาได้นะครับ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร จึงได้มีการแจ้งเรื่องราวนี้ไปให้เจ้าหน้าที่นะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมกู้ภัยก็ได้เข้ามาสำรวจในบริเวณนั้น ซึ่งรอบๆบริเวณนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแปลกประหลาด หรือว่ามันมีกลิ่นอะไรที่ไม่น่าพิสมัยเลยนะครับ แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับนะครับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้กลิ่น กลิ่นที่แรงมากๆนะครับ ได้โชยออกมาจากบ้านหลังที่มะขินทำงาน จึงได้ทำการงัดเข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่านะครับ ได้พบกับตู้เย็นตู้หนึ่งนะครับ ที่ได้เสียบไว้อยู่ ในขณะที่กำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ตู้เย็นตู้นั้นนะครับ กลิ่นมันก็แรงออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ จนถึงเวลาที่ต้องเปิดตู้เย็น หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการเปิดตู้เย็นนะครับ ก็ได้พบกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ทำการรัดคอ ยัดใส่ตู้เย็น ร่างของเธอนะครับ ตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลย มีทั้งความเละ ความเน่า จนสภาพแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงเลยทีเดียว ใช่แล้วฮะ ร่างนั้นไม่ใช่ใครเลยนอกจากมะขินนั่นเอง หลังจากนั้นบริเวณนั้นก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งออกมาทำงานในเวลากลางคืน บางครั้งยามเวลาออกมาสำรวจหมู่บ้าน ก็เจอคนเดินไปเดินมาในบ้านหลังนี้นะครับ จนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครอยู่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ย้ายออกไป จนกลายเป็นหมู่บ้านร้างในที่สุด เรื่องที่ผมได้เล่าไปในข้างต้นนะครับ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสยอง ที่ได้ยินได้ฟังมาเกี่ยวกับลัดดาแลนด์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ถ้าว่าลัดดาแลนด์ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นหมู่บ้านร้าง มันไม่ได้เป็นดังนรก มันไม่ได้เป็นสถานที่ทิ้งศพใดๆเลยนะครับ เรื่องที่ได้ยินได้ฟังมา มันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ลัดดาแลนด์ในอดีตเป็นดั่งสวงสวรรค์ของคนในยุคก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมลองไปสัมภาษณ์หรือลองไปคุยกับคนโบราณคนเก่าๆอย่างเช่นตาผม หรือว่าคนแก่ๆที่ยังมีชีวิตอยู่หลายๆคนได้พูดถึงลัดดาแลนด์นะครับ ลัดดาแลนด์ในความคิดแล้วก็ในความทรงจำของพวกเขา มันคือสถานที่ที่เหมือนกับเป็นสวนรุกขชาติด้วยซ้ำนะครับ มันเป็นเหมือนสวนดอกไม้นะครับ เป็นสถานที่ที่จัดมหรสพต่างๆนะครับ รวมถึงมีเครื่องเล่น ถ้าจะให้เปรียบมันก็เปรียบดังสวนนงนุชนะฮะ คล้ายๆกันนะครับ ลัดดาแลนด์ได้สร้างชื่อเสียงมากมายนะครับ แล้วก็ได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหลายๆท่าน จนกลายเป็นสถานที่ที่โด่งดัง แล้วก็เป็นที่พูดถึงในจังหวัดเชียงใหม่ แต่สาเหตุที่ลัดดาแลนด์ได้ปิดตัวลงไปนะครับ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรื่องอาถรรพ์หรืออะไรเลยนะฮะ นั่นก็เป็นเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มันค่อยๆเติบโต แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้เรื่องเศรษฐกิจนะครับ ความนิยมในตัวของลัดดาแลนด์ก็ได้น้อยลงไปนะฮะ จนสุดท้ายนะครับ เจ้าของก็ได้ตัดสินใจที่จะปิดตัวลัดดาแลนด์ลงไปนะฮะ จนกลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องราวจริงๆของลัดดาแลนด์นะครับ มันไม่ได้เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มีเรื่องผีเรื่องสยองขวัญเรื่องน่ากลัว หรือว่ามีใครเอาศพมาทิ้งแต่ประการใดนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้าใจลัดดาแลนด์ใหม่นะฮะ แต่ว่าถ้าอยากจะฟังเพื่อความบันเทิง อยากจะฟังเพื่อความตื่นเต้นความสนุกก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าอย่าเอาความจริงกับอาความบันเทิงมาผสมกันนะครับ สุดท้ายมาเสร็จปุ๊บเรานี่แหละ จะเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยสรุปว่าความจริงมันคืออันไหนกันแน่นะครับ ใครที่อยากให้ผมนำสถานที่ไหนในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดอื่นๆที่มีความน่ากลัวความน่าสนใจมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมก็มีสถานที่หลายๆที่นะฮะที่ผมค่อนข้างจะสนใจเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเคนะฮะใครที่ชอบการเล่าของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด subscribe ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอะไรให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวค่อยรอติดตามกันใหม่ใน เดอะ Loop อี พี ที่ สิบเอ็ด นะฮะ ยังไงคืนนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะว่าใครมีเรื่องน่ากลัวเรื่องสยองขวัญหรือว่าสถานที่ไหนที่น่าสนใจพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วผมจะหยิบยกคอมเมนต์ของทุกท่านมาทำเป็นเรื่องราวใน อี พี ต่อไปนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ